อาปา สัพพตาอาปัตโยโรจมิสัพพตาอาปัตโยโรจมิสัพพตาอาปัตโยโรจมิสัพพาคะอุทกาอาปัตโยโรจมิสัพพาคะอุทกาอาปัตโยโรจมิสัพพาคะอุทกาอาปัตโยโรจมิอะหะอุโสสัพพกานานาวัตุกาโสอปัตติยองปัตุกาวิหารมูเลปฏิเทเสมิ อะหะอุโสปสามิ สาธุสุโอโสสังเวสามิทุติยัมปิสาธุสุโอโสสังเวสามิตติยัมปิสาธุสุโอโสสังเวสามินะโตเดวังการิสามินะโตเดวังสามินะโตเดวังคิเสสามิสาธุ
วันนี้จะพาชม หลวงพ่อใหญ่ พระประธานในอุโบสถของวัดบางหลวง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่และก็ถือว่า เป็นพระประธานที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดปทุมธานี ซึ่ง ได้สร้างมาเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แต่ว่าไม่ทราบ ไม่สามารถทราบได้ว่าสร้างขึ้นในปีพศใดแล้วก็ ใครเป็นผู้สร้าง แต่ว่า หลวงพ่อใหญ่นี้ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือทั้ง พระภิกษุสงฆ์แล้วก็พุทธบริษัททั้งหลาย ใครมาวัดบางหลวงก็จำเป็นที่จะต้องเข้ากราบพระประธานคือหลวงพ่อใหญ่ องค์นี้ เพราะว่าเป็น ศูนย์กลางและก็เป็นใจกลางของวัด ซึ่งใครมาแล้วต้องมากราบไหว้มาสักการะบูชา สำหรับหลวงพ่อใหญ่นี้ได้ประดิษฐานอยู่ที่ อุโบสถของวัดบางหลวง ซึ่งเป็นอุโบสถ เก่าแก่เช่นเดียวกัน แล้วก็มีพระพุทธรูปสององค์ประดิษฐานอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อใหญ่ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่ เขียนเรื่องราวถึง พุทธประวัติโดยรอบ ซึ่ง มีทั้งเรื่องของพระเจ้าสิบชาติด้วย พุทธประวัติด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำท่านทั้งหลายชม ความ งดงามและความ ปราณีตของ พุทธศิลป์ ที่เกิดขึ้นอยู่ในอุโบสถของวัดบางหลวงเพียงแต่เท่านี้ก่อน พรุ่งนี้จะได้มาเล่าถึงรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านี้ครับ